ทุกคนดูอยากจะบอกว่าหมดนี้สี่ใบเทามีทอนจ้า จุกจุกไปเลยเสาสดใส กับทุเรียนหมอนทองสวยมาก ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้า มีส้มอีก สามสิบโลอุ้ยจุกจุกอะไรนะลูก
วันไหนคะ
โอ้ยมาถามแม่ค้าแม่ค้ากับบลูเลี้ยงลูกค้าจะว่าแม่ค้าทอดลูกค้าถามมาวันพระวันไหนวะจาน <laughs> ว่าลูกค้า จัดไปส้มสามสิบโล ทุเรียนหมดนี้สี่ใบเทามีทอนบอกได้เลยว่าจุกมาก จุกมากไม่รู้จะจุกยังไง <laughs> ใช่ไหมตัวเล็ก <laughs> จุกจริงจัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุเรียนเจ๊อ้อมนะคะ หน้าร้านก็ยังมีให้เรียกเยอะอยู่นะคนแวะเวียนมานะคะ เสาสดใส